5 สิ่งที่ควรเลิกถ้าคุณอยากรวยเร็วในปีนี้ครับ ข้อ 1 ก็คือการพยายามทำให้ทุกคนพึงพอใจไปหมดครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะทำคลิปวิดีโอ อยากจะทำไลฟ์สด อยากจะทำธุรกิจแบบไหน อยากจะขายของสไตล์ไหนทำไปเลยครับในแบบที่เป็นคุณ เลิกทำให้ทุกคนพึงพอใจ แม้แต่แฟนคุณที่บ้านคุณหรือใครก็แล้วแต่จงเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครแน่นอนครับ เรื่องนี้มันแบบอาจจะดูบ้ามากๆ แต่วันนี้คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณต้องใช้ชีวิตแบบเฮ้ยบางคนบอกว่าเราจะต้องแต่งชุดเดรสออกจากบ้านเท่านั้นนะเพื่อน มันถึงจะดูดีถึงจะดูแพง แต่ถ้าคุณไม่ชอบไงคุณชอบเป็นคนที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนคุณก็ใส่แบบนั้นครับ ตกลงใครเป็นเจ้าของชีวิตเราครับ เลิกใช้ชีวิตตามคนอื่นได้แล้วครับ อันที่2ครับเลิกสงสัยในตัวเองได้แล้วนะครับ ว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า เลิกสงสัยได้แล้วว่าเอ๊ะทางออกมันอยู่ไหนยังไงนะครับ เลิกสงสัยในสิ่งนี้ครับ แล้วชีวิตจะดีขึ้น อันที่3นะครับเลิกบอกว่าตัวเองไม่คู่ควรไม่ดีพอได้แล้ว ทุกครั้งเข้าใจครับ คุณอาจจะเจ็บจากคนรักมา เจ็บจากการงานการเงินมา เลิกบอกว่าตัวเองไม่คู่ควร การล้มเหลวหนึ่งครั้งในชีวิต หรือหลายครั้งในชีวิตคุณไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นเลิกบอกอย่างนี้กับตัวเองครับ จะดีมาก และข้อที่4ครับ เลิกคบคนที่ไม่เอื้อต่อความสำเร็จครับ ถ้าเกิดว่าคุณตัดคนแบบนี้ออกได้นะครับ หรือถอยให้ห่างคนเหล่านี้ซะ แน่นอนครับ พลังงานคุณจะดีขึ้นมากๆ คุณลองคิดดูดิ คุณอยู่กับคนที่แบบพูดแต่เรื่องหนี้สิน พูดแต่เรื่องเงินหายาก พูดแต่เรื่องว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดี โอ้โห มีแต่ข่าวฆ่ากัน มีแต่ข่าวรบฟันกัน มันไม่มีความสุขหรอกครับ คุณบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอก แต่แน่นอนครับ คุณไม่เป็นไร แต่จิตใต้สำนึกของคุณมันเป็นครับ และมันเป็นอย่างนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นออกให้ห่างจากคนเหล่านี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ เลิกเสพสิ่งที่เป็นลบ นอกจากเราถอยห่างจากคนเป็นลบแล้ว เราเลิกเสพสื่อนะครับโซเชียลมีเดียที่มันเป็นลบคือปัดออกเลยครับ ข่าวที่เป็นลบนะครับ เสพแต่สิ่งที่มันจะลงใจและมีความสุขชีวิตนี้นะครับ ควรจะเติมความสุขให้กับตัวเองบ้าง เหตุผลนะครับ ปกติเนี่ยคุณมีทุกข์อยู่แล้ว แล้วทำไมมันทุกข์กว่าเดิม คุณน่ะไปเติม คุณเหมือนกับคุณเติมน้ำในแก้วสมมตินะครับโอป้ามีน้ำแก้วนี้ คุณเติมน้ำเข้ามาเรื่อยๆแทนที่น้ำมันจะลดลงนะครับ น้ำกลับจะเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเพราะอะไร คุณมีแต่เติมข่าวไม่ดีให้กับตัวเอง คุณได้ยินแต่เรื่องไม่ดี เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เงินหายาก แน่นอนครับ ทั้งหมดนี้มันก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะไปต่อในเรื่องของการสร้างชุดพฤติกรรมใหม่ เพื่อสร้างความร่ำรวยนะครับในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีนะครับเรามีสัมมนาปลูกแยกแก่ขวารวยรุ่น 6 นะครับที่เรากำลังจะจัดวันที่ 25 ถึง 27 มิถุนายนนี้แล้วนะครับสัมมนานี้เป็นสัมมนาเกี่ยวกับปลดล็อกทางด้านการเงินและนิสัยทางการเงินทั้งหมดเลยครับรวมถึงออกแบบโปรแกรมให้คุณสร้างความสำเร็จได้ในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีครับเพราะฉะนั้นเราจัดมาเป็นรุ่นที่ 6 แล้วนะครับเราจัดมาแล้ว5รุ่นแต่รุ่นนี้เราเรียนในออนไลน์ครับไม่ต้องออกจากบ้านเรียนกับครอบครัวและคนที่บ้านคุณได้เลยราคาเต็มนะครับ 9,900 บาทสำหรับคนที่สนใจนะครับ เข้าสัมมนานี้พร้อมกับเพื่อนๆหรือครอบครัวของคุณนะครับ สามารถ capture หน้าจอแล้วรับโปรนี้ได้เลย เรามีโปรในตอนนี้ครับ ซึ่งเราจะจัดสัมมนาวันที่ 25ถูกไหมครับ เรามีโปรให้สำหรับคนที่สนใจก็คือ 3490 บาทนะครับ 3,490 บาทนั่นเองนะครับ และสำหรับคนที่ทักก่อนนะครับ 5 ท่านแรกนะครับ เราแถมฟรี group coaching นะครับมูลค่า 15,900 ให้กับพี่ๆนะครับในการที่จะเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจคุณหลังจบสัมมนาอีก 1-2 ชั่วโมงเต็มเลยนะครับ เราสามารถที่จะ consult คุณได้นะครับ หลังจบสัมมนา นั่นก็คือสิทธิพิเศษที่ให้กับคุณครับ ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือ Line @oppa_ESAN ได้เลย ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ